สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องโลกลงทุนนะครับ รู้รอบด้านข่าวสารการเงินการลงทุนและเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกครับ ทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาทางช่อง สิบ โทรทัศน์รัฐสภา ที พี ที วี ช่อง สิบ นะครับ กับสื่อรัฐสภาเพื่อประชาชนพร้อมกับทางออนไลน์ด้วยครับ เว็บไซต์ ที พี channel ดอท โอ อาร์ จี และแอปพลิเคชัน ที พี Channel ครับ รวมไปถึงช่อง YouTube รายการท่องโลกลงทุนนะครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยครับ นันทคมประสาทพรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ พร้อมกับนักวิเคราะห์การลงทุนนะครับ สัปดาห์นี้ครับพบกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ หัวหน้าสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนครับ สวัสดีครับพี่อดีครับ
ครับ สวัสดีครับปรินครับผม
ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็เรียกว่าวันทำการมีแค่เพียง
ครับ
สาม วันเท่านั้นเอง
อืมครับผม
แล้วก็หยุดวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาต่อเนื่องกับเสาร์อาทิตย์ก็หยุดยาว
ครับ ครับ
นะฮะสำหรับวันทำการ สาม วัน แต่ว่ามีเรื่องที่หวาดเสียวเกิดขึ้นเหมือนกัน
ครับ
ก็คือภาษีของทรัมป์
ครับ
ที่ประกาศออกมา ตื่นเช้ามาโอ้โหเป็นข่าวใหญ่ <laughs> นะฮะช็อกไหมครับกับข่าวที่ออกมาว่าไทยโดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
เออจริงๆต้องบอกว่าในมุมมองของนักกลยุทธ์เนี่ยนะครับเราเราไม่ได้ตกใจนะครับเพียงแต่ว่ามันมีภาพที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าต้องบอกว่ากระบวนการเจรจาการค้านะครับมันเกิดขึ้นตั้งแต่หลังวันที่
ครับ อืม ครับ
เก้า เมษายนนะครับอย่างที่เราทราบกันว่าสองถึงเก้า
อืม
เมษายนเนี่ยมันเป็นช่วง tariff shock ที่
ครับ
คุณทรัมป์นะครับตัวประธานาธิบดีสหรัฐเองเขาประกาศกำแพงภาษีกับทุกชาติแบบเข้มข้นเลยนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งเราก็จะเห็นว่าหลังจากนั้นเองเนี่ยนะครับก็เวฟภาษีให้แล้วก็มีภาพของการที่เจรจากันมาต่อเนื่องนะครับ
ครับ
หลายๆประเทศก็มีการคุยกันมานะครับเอ่ออย่างบ้านเราเองเนี่ยอาจจะได้คุยนะครับในช่วงท้ายๆนะครับก่อนที่จะมีการประกาศตัวกำแพงภาษีนะครับที่จะบังคับใช้หนึ่งสิงหาคมเนี่ยนะครับออกมาเนี่ยแต่ว่าก่อนนั้นมันมีหลายชาติ
ครับ ครับ อืม ครับ
มันมีญี่ปุ่นนะครับมีอินเดีย
อ่า ญี่ปุ่นเขาก็เหมือนไปเจรจากัน
เจมาหลายรอบนะครับ
หลายรอบเหมือนกันจีนก็หลายรอบเหมือนกันนะฮะ
ญี่ปุ่นเนี่ยเจ็ดแปดรอบนะครับ มีอินเดียมียุโรปอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
เราเห็นว่ากระบวนการเนี่ยนะครับถ้าผู้ลงทุนจำได้นะครับว่า
ครับ
เราเคยประเมินไว้ว่าการเจรจาด้านกำแพงภาษีนะครับ
อืม
ชาติที่น่าจะไปสามารถเขาเรียกอะไรอะเจรจายาก
ครับ
ที่สุดคือจีน
อืมใช่ครับ
นะครับเนื่องจากเป็นตัวที่ทางสหรัฐมุ่งหมายหลัก
ก็เป็น คู่คู่ขัดแย้งกันมาก่อนนะฮะ
นะครับ อันดับสองลงมาคือเวียดนาม
ครับ อ่า
นะครับแล้วนอกนั้นที่คิดว่าน่าจะเจรจาง่ายก็จะเป็นกลุ่มพวกที่เป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐนะครับอย่างเช่นพวกอังกฤษญี่ปุ่นอะไรก็ตามแต่แต่เราเห็นเลยว่าจากวันนั้นนะจนถึงวันนี้เนี่ยคนที่มีเขาเรียกอะไรมีดีล
ครับ อืม ครับ
<laughs> จริงๆเป็นแค่อังกฤษนะครับอังกฤษได้ภาษีที่
อา
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับซึ่งอังกฤษก็เป็นชาติที่สหรัฐเองได้ดุลอยู่แล้ว
ครับ
คือไม่ได้ไม่ได้ขาดดุลนะคือสหรัฐเนี่ยเกินดุลกับอังกฤษอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าทำไมอังกฤษต้องคุยด้วยเพราะว่าสหรัฐมีการตั้งกำแพงเพื่อ protect ในเรื่องตัวอุตสาหกรรมยานยนต์
ครับ
นะครับที่ภาษี auto ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นแบรนด์สัญชาติอังกฤษเองเนี่ยมันก็จะ
อืม
ต้องบอกว่าส่งไปที่สหรัฐเองเนี่ยภาษีมันสูงอะนะครับก็มีการเจรจาตกลงกันหลายเรื่องเลยนำเข้าเอทานอลนำเข้าสินค้าเกษตรสุดท้ายอังกฤษก็ได้
ครับ อืม ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ waive รถสัญชาติอังกฤษให้
อืม
หนึ่งแสน คัน
ครับ
ที่นำเข้าอันนี้ก็เป็นข้อตกลงเข้าไปหลังจากนั้นก็มาเป็นจีนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
จีนก็ได้ข้อตกลงที่ภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นรวมกับของเดิมนะครับก็ตั้งแต่ยุคทรัมป์
ครับ
หนึ่งจุดศูนย์
อืม
ปี สิบแปด
ครับ
ตอนนั้นมี rate ภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ตั้งขึ้นมา รอบนี้เอาไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็น Universal Tariff สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เป็นตัวภาษีที่เพิ่มขึ้นมาจากเฟนตานิลนะครับก็คือตัวยาที่เขาบอกว่ามันมีส่วนคล้ายๆพวกยาเสพติดอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ อืม
ก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
total แล้วตัว จีนก็ได้รับภาษีไปที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับรวมก้อนแรกด้วยนะครับแล้วชาติถัดมาเนี่ยนะครับ
อืม
ก็คือกลายเป็นเวียดนาม
ครับเวียดนาม
นะครับ เวียดนามเนี่ยได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับจากการที่
ซึ่งตอนนั้นเป็นเหมือนเป็นตัวเลขที่เราได้ยินกันมาก่อน ก่อนหน้านั้นด้วยใช่ไหมครับว่าประมาณ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ที่เคยคุยกับพี่เอ็ดดี้ไว้ว่าไทยเราก็หวังว่าประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
สิบแปด สิบแปด ขึ้น อ่า ไม่ สิบแปดถึงยี่สิบ ไม่เกิน ยี่สิบห้าอะไรประมาณเนี้ยที่เคยคุยกัน
ครับ ครับ ครับผม
แต่ว่าปรากฏออกมาเป็น
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวียดนาม แต่ไทยเรานี่ไม่มีการปรับลดอะไรเลยนะฮะยังอยู่ที่
ใช่ ก็
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
เวียดนามเนี่ยเป็น
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่แลกกับการที่เปิดเสรีในเรื่องตัวการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ
คือภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือต้องว่าเปิดเต็มที่เลย
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าสหรัฐก็มี เงื่อนไขเหมือนกันว่าถ้าตรวจเจอการสวมสิทธิ์นะครับสวมสิทธิ์เนี่ย
อืม
สินค้าที่มา rebrand นะครับแล้วส่งออกไปเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะเก็บภาษีที่ระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันมีการคาดหมายกันว่าสัดส่วนตรงนี้ของเวียดนามเนี่ยเยอะนะ
ครับ อืม
นะครับประมาณสัก อาจจะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ total ที่ส่งออกไปสหรัฐเลย
ครับ
นะครับมันก็เลยเป็นจุดที่เวียดนามเองก็จะมีโนติสเรื่องนี้อยู่นะครับ
อืม
มันเลยเป็นภาพที่ต้องบอกว่าพอมันออกมาแบบนี้นะครับ ไอ ภาพที่คนรอนะครับ
ครับ
ในค่ำคืนสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ก็คิดว่า ถ้าจะประกาศรายชื่อ สิบถึงสิบสอง ชาติที่จะออกมาเนี่ย
ครับ
มันน่าจะเป็นประเทศที่ได้ดีล
อา
นะครับอันนี้ตรงนี้ก่อนครับน่าจะเป็นประเทศที่ได้ดีลการค้า
ครับ ที่เคยไปคุยกันแล้ว ไปดีลกันมาหลายครั้งแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ ซึ่งถามว่าที่ผมบอกว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์กับไทยเนี่ยก็คือผมคิดว่าเราจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ตอนแรก
ครับ อา ครับ
นะครับผมคิดว่าจะเป็นประเทศที่ได้ดีลอย่างเช่นอาจจะเป็นอังกฤษ
อา
เกาหลีอินเดียอะไรพวกนี้นะครับที่ได้ดีล
ครับ ของเราน่าจะท้าย ๆ นะเพราะว่าเราเพิ่งไปเจรจาเองแล้วในหนังสือที่ทรัมป์ลงนามออกมาเนี่ย
อ่านะครับ ใช่ ครับ
ก็เป็นการเรียนมาถึงคุณสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจด้วย ซึ่งตอนนั้นเป็นรักษาการเพียงแค่วันสองวัน
ใช่ ใช่
ถ้าทีมงานมีในส่วนของ insert
ครับ
เป็นตัวจดหมายที่ส่งมายังประเทศไทยก็ขึ้นให้ดูหน่อยก็ได้นะครับ
ครับ
ที่เป็นลักษณะของเซ็น อาทรัมป์เซ็นลงมานะครับ
ครับ ครับ
ถึงคุณสุริยะซึ่งรักษาการนายกในตอนนั้น
ครับ ครับ
เหมือนกับการไปพูดคุยของคุณพิชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เหมือนยังไม่ได้ถูกนำไปพิจารณาในดีลนี้ไหมครับ
อ่าเนี่ยเป็นคำถามที่ดีมากครับผมก็คิดว่าเป็นภาพนั้นว่าตัวที่ประกาศออกมาตอนนี้ยังไม่ได้รวมนะครับเรื่องการหารือนะในช่วงวันศุกร์ก่อนหน้านู้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงข้อเสนอเพิ่มเติมก่อนที่ประกาศนะครับออกมาเป็นข้อเสนอรอบที่สองของเราด้วย
ครับ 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 ครับ
คือน่าจะยังไม่ได้รวมนะครับ แล้วก็ภาพนี้ที่มันแอบเซอร์ไพรส์คือกลายว่าประกาศออกมา สิบสี่ ชาตินะครับ
ครับ
เดี๋ยวทีมงานขอสไลด์หน้าแรกเลยนะครับที่ที่ผมนึกขึ้นมา
ได้ครับ เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของตารางในส่วนของแต่ละประเทศกันสักหน่อยหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ ครับผม
มีเปรียบเทียบให้ดู
ครับ
นะฮะ เป็นการเปรียบเทียบการจัดเก็บภาษีนำเข้าจากแต่ละประเทศนะครับ
อืม ครับผม
จะเห็นตัวเลขนะครับ นี่ครับก็มีทั้งในส่วนของลาว
ครับ
เมียนมา กัมพูชาไทย
ครับผม
มาได้ดูเต็มๆกันนะครับในส่วนของแต่ละประเทศเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
อย่างลาวเนี่ยนะฮะ ตอน สอง เมษายน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการปรับลดลง
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
เมียนมาครับ ก่อนหน้านี้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พอครั้งล่าสุดที่ประกาศออกมาลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ เหลือสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
กัมพูชาจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลดลง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยเท่าไทย
ครับ
เหลือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไทยเท่าเดิมไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ
ครับ
บังกลาเทศครับจาก สามสิบเจ็ด ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สามสิบห้า เซอร์เบีย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สามสิบห้า อินโด สามสิบสอง เท่าเดิมสามสิบสอง
ครับ
เท่าเดิมนะฮะ ส่วนบอสบอสเนียแล้วก็เฮอร์เซโกเวนานะครับลดลง
ครับ ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบห้า เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แอฟริกาใต้ สามสิบ เท่าเดิมนะครับญี่ปุ่นครับ
ครับ
อันนี้เจรจาหลายรอบแต่กลับเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
จาก ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบห้า
ครับ
คาซัคสถานลดลง สองเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเจ็ด มาอยู่ ยี่สิบห้า
ครับ
มาเลเซีย ยี่สิบสี่ ในครั้งแรกและปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้า เกาหลีใต้
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมและตูนิเซีย
ครับ
จาก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเปรียบเทียบดูแต่ละประเทศตรงนี้ครับ
ครับ
พี่ดีครับ
ครับ
เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยลดลงค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
อ่า เท่าเดิมก็มีเล็กน้อย
ครับ
ตรงนี้เรื่องของความแตกต่างยังไงบ้างครับ
อันนี้แหละครับเป็นจุดที่ที่ที่น่าสนใจว่าเอ๊ะทำไมสิบสี่ชาติที่ออกมาเนี่ย
ครับ
มันกลายเป็นว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ดีล
อืม
นะครับส่วนใหญ่ไม่ดีลหมายถึงว่าหลายๆชาติที่เป็นประเทศที่สำคัญเป็น trade partner ที่สำคัญของสหรัฐเองเนี่ย
ครับ
กลับไม่ได้ดีลเลยนะครับเราเห็นว่าเกาหลีญี่ปุ่น
อืม ครับ
ภาษีมัน shift ขึ้นนะครับ
อ่า
มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คนที่
ครับใช่ครับ
shift ขึ้นนะครับเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในฝั่งตัวไทย มาเลนะครับอินโดนีเซียนะครับชาติสำคัญในอาเซียน
ครับ อืม
ภาษีเท่าเดิม
ครับ
นะครับแล้วก็มีแอฟริกาใต้ที่ภาษีเท่าเดิมนะครับ
ครับ
ขณะที่ประเทศที่ได้ลดภาษีลงไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เอ๊ะมันดูมันเป็นประเทศที่เราอาจจะดูว่ามันมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่หรือเปล่า
ครับ
มีการค้ากับสหรัฐเยอะหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทีมงานเองเนี่ยเอาภาพของผมขึ้นมานะครับในในสไลด์หน้าหนึ่งนะครับเปิดขึ้นมาเลยนะครับอันนี้จะเห็นภาพเลยว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดไว้แบบนี้ครับว่าวันที่เขาจะประกาศจดหมาย
อืม ครับ
สิบสองถึงสิบสี่ ประเทศเนี่ย
ครับ
มันน่าจะเป็นประเทศที่ได้ดีลแล้วประกาศออกมาเป็นภาษีที่ลดลง
อืม ครับ
นะครับแล้วผมคิดว่ามันจะมีฉบับถัดมานะครับเป็นล็อตถัดมา
ครับ
ในการโชว์ว่า ประเทศอย่างไทยเนี่ยนะครับเพิ่งมาเจรจายังไม่ได้ข้อตกลงเนี่ย
อืม ครับ
ภาษีเท่าเดิมไปก่อน แต่ยืดระยะเวลาออกไป
อืม ครับ
ตอนแรกผมคิดว่าเป็นแบบนี้นะมีชุดแรกก่อนชุดแรกคือวันแรกคือคนได้ดีลภาษีลดลง
อืมครับๆ อืม
ชุดที่สองจะเป็นชุดที่พวกไทยหรือหลายประเทศที่ยังคุยไม่รู้เรื่องนะครับ
ครับ
ยังไม่ได้บทสรุปอย่างชัดเจน หรือยังไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันจะออกมาเป็นภาพที่ภาษีเท่าเดิม แต่ยืดระยะเวลาเจรจาออกไป
อืม ครับ
เป็นหนึ่งสิงหานะครับ
อืม
และมีชุดที่สามผมคิดไว้แบบนี้นะ
ครับ
ที่เราประเมินไว้ตอนแรก ประกาศออกมาและบังคับใช้ทันทีหลังวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับสำหรับชาติที่ไม่กระตือรือร้นในการเจรจาเลยผมคิดไว้สามส่วนจะต้องมีแบบนี้
ครับ อืม
แต่มันออกมาว่ามันเป็นตะกร้ารวมนะครับ
ครับ อืม
สิบสอง สิบสี่ ชาติ มีทั้งชาติที่ภาษีลดลง ชาติที่ภาษีเท่าเดิมชาติที่ภาษีขยับขึ้น
ครับ อืม
นะครับอันนี้ผมว่ามันเป็นภาพที่สหรัฐส่งสัญญาณนะครับ Art of Deal จริงๆนะครับอ่ะ
ครับ
ปิ้นลองดูภาพที่เรานำขึ้นมาเนี่ยปิ้นเห็นเลยว่า
อันนี้มีกรอบสีแดงตีไว้
ครับ เนี่ยไฮไลท์ว่า
หมายความว่าไงครับ?
หกชาตินี้ในสิบสี่ชาติเนี่ย
ครับ
ก็คือเป็นกลุ่มภาษีที่คงเดิม
อา
หรือขยับขึ้น
ครับ
นะครับแล้วคงเดิมหรือขยับขึ้นถ้าเรามาดูสัดส่วนนะครับที่สหรัฐนำเข้าจากประเทศพวกนี้ก็หมายถึงว่าชาติพวกนี้ส่งออกไปสหรัฐเยอะขนาดไหนเนี่ย
ครับ อา
เป็นชาติที่ Impact ต่อเขา ญี่ปุ่นส่งออกไป
อ๋อ
สหรัฐนะครับสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ อา
นะครับ เกาหลีใต้ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ ไทยแลนด์
รองลงมาเป็นไทยประมาณเกือบเกือบ
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ เราก็เยอะเหมือนกันที่ส่งไปบ้านเขา
นะครับเออนะครับแล้วก็มาเลอินโดเซาท์แอฟริกาเนี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับตัวนี้มันบอกว่าเนี่ยพอเป็นชาติที่สำคัญ
ครับ
นะครับเขายังไม่ให้ดีล
ครับ
ยังไม่ให้ดีลนะครับยังไม่ให้ดีลแต่ชาติที่เศรษฐกิจที่อาจจะเชื่อมโยงสหรัฐน้อย
อืม ครับ
ก็มีการปรับลดลงให้ เอ่อผมเลยคิดอย่างนี้ครับว่าในแง่ของการเกมเจรจาเกมแห่งการต่อรองนะครับถ้าเราดู
ครับ
Art of Deal ของแนวคิดของคุณทรัมป์ด้วยเนี่ย
อืม
มันเป็นตัวบ่งชี้ว่าถ้าคุณอยากได้ภาษีที่ลดลง นะครับ ข้อเสนอของสหรัฐที่เขาร้องขอมาเนี่ยต้องพยายามที่จะทำให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะ
ครับ อืม
ประกาศภาษีจริงๆว่าคุณจะได้รับภาษีในระดับที่ลดลงมาเท่าไหร่
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองต้องบอกว่าไม่ใช่ภาษีสุดท้ายสำหรับเราแน่ๆ
อืม
และก็ยังไม่ได้รวมข้อเสนอที่ทางรัฐมนตรีคลังกับทีมไทยแลนด์นะครับซึ่งไปเจรจา
ครับ
รอบ วันศุกร์ก่อนหน้านู้นนะครับแล้วก็เสนอไปอีกช่วงวันอาทิตย์วันจันทร์เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ผมว่ายังไม่ได้รวมเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเองต้องบอกว่าอันนี้เป็น severe case ที่เราอาจจะเผชิญเราน่าจะมีโอกาสเห็นภาษีลดลงนะครับ
ครับ อืม
อยากให้ทีมงานนำสไลด์หน้าถัดมานิดนึงนะครับอันนี้ก็จะให้เห็นว่า
ครับ
โครงสร้างโดยรวมเนี่ยนะครับมันเลยทำให้เรามองภาพภาพหนึ่งนะครับเกิดขึ้นนะครับว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ หลายๆชาติเองเนี่ย น่าจะต้องพยายามเร่งปิดดีลนะครับนี่ก็เรียงให้ดูว่าชาติที่อยู่ฝั่ง
ครับ
หนึ่งเนี่ยได้ดีลแล้วชาติที่ยังไม่ได้ดีลเนี่ยเป็นยังไงบ้างส่วนใหญ่
ครับ อา
มันไม่ใช่แค่เราพูดถึง ห้าหก ชาติเมื่อกี้
ครับ
นะครับจริงๆอ่ะ อีกเยอะมาก
ครับ
แต่ที่สำคัญกับสหรัฐมากๆเนี่ยมันมีอยู่มาสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ประเทศ
ครับ
นะครับพวกนี้จะ contribute การ
อา
นำเข้าของสหรัฐเนี่ยนะครับแทบแทบจะเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกยุโรปอินเดียอะไรพวกนี้นะครับหลายๆประเทศเลย
อืม ครับ ครับ
ครับเพราะฉะนั้น
แต่ดูเหมือนในส่วนของไทยเราเอง
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัยเอง
ครับ
ก็ดูไม่ได้วิตกกังวลนะฮะยังดูเหมือนว่ายังมีเวลาอยู่ไปจนถึง
ครับ
หนึ่ง สิงหาคม
ครับ
ว่าเราสามารถที่จะพยายาม
ครับ
ไปคุยไปดีลกันได้นะครับ
ครับ
ตรงนี้พี่เอ็ดดี้มองไงว่าเราจะมีโอกาสที่จะแบบ จะคุยได้ทันไหม แล้วก็เขาจะพิจารณาดีลของเราได้ไหม
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้มี insert ในส่วนของคุณพิชัยโพสต์
ครับ
Facebook ด้วยนะครับ ถ้าทีมงานมีก็เอาขึ้นมาประกอบนี่แหละครับที่คุณพิชัยนะครับ
ครับ ครับ
ก็พูดถึงความมั่นใจเหมือนกันนะ
ครับ
นะฮะบอกว่าอย่างกรณีของสหรัฐเนี่ยนะครับ ก็มีการเผยแพร่เรื่องของหนังสือออกมา ก็ย้ำว่าตอนนี้ภาษียังอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมถ้าตราบใดยังไม่ไม่ถึงวันที่
ครับ
หนึ่ง สิงหาคมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ พร้อมที่จะสู้ต่อทีมเจรจาไทยยังสู้ แล้วก็ยังต่อรองเต็มที่เพื่อจะหาทางออกให้ได้และได้ข้อเสนอที่ดีที่สุด
ครับ ครับ ครับ
ยังมั่นใจตรงนั้นไหมฮะ
ครับก็
ครับ
ก็เลยเป็นภาพที่ที่ต้องบอกว่าทางเราเองก็มีการประเมินนะครับว่าพอภาพมันออกมาแบบนี้นะครับ
ครับ
มันชัดเจนว่า มันมีชาติที่ได้ดีลแค่สามชาตินะครับแล้วก็ชาติที่ยังไม่ได้ดีลเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
อีกเอาคู่ค้าสำคัญสำคัญเลยนะอีกประมาณยี่สิบกว่าชาติเลย
ครับ
นะครับแล้วก็สหรัฐเองต้องพยายามเร่งปิดดีล
อืม
เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นภาพที่เขาเล่นกับตัว แรงกดดันด้านเดิมนะครับก็คือถ้าไม่ได้สิ่งที่เขา
ครับ
ต้องการนะครับเราก็ต้องพยายามเจรจาต่อรองนะในบางส่วนเราก็ต้อง
อืม
protect ในเรื่องตัวอุตสาหกรรมของไทยด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณก็จะไม่ได้ดีลนะนะครับมันเลยเป็นภาพที่
อืม
เข้มข้นในเรื่องตัวภาษีที่เรทเดิม
ครับ
หรืออย่างเกาหลีกับตัว <laughs> ญี่ปุ่นโดนดีดขึ้นมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าจะมีผลหนึ่งสิงหาคมแต่นัยยะทั้งหมดของจดหมายที่ออกมาในชุดแรกนะ
ฮะ ครับ
นะครับระหว่างที่เราคุยกันเนี้ย จดหมายชุดที่สองยังไม่ออกมาซึ่งชุดที่สองเนี่ยอาจจะเห็น
อืม
reference เพิ่มขึ้นเป็นตัวอ้างอิงเพิ่มขึ้นอย่างเช่นอินเดียอาจจะได้ดีลแล้วภาษีลดลงเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะเห็น scenario มากขึ้นว่าโอกาสที่ภาษีจะไปลงตรงไหนเนี่ยมันมีมากขึ้นแต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นพอเรายังไม่เห็นเนี่ยเราก็คุยกันในภาพที่
ครับ
เอ่อเขา ส่งสัญญาณในจดหมายก็คืออยากให้ทุกประเทศเนี่ยเร่งเจรจานะครับไอ้คำว่าเร่งเจรจาคือ
ครับ
รับข้อตกลงที่เขาเสนอให้มากที่สุดนะครับ
อ๋อเหมือนกับเป็นการบีบ
ใช่ก็เป็นการบีบ
ใช้เวลาตัวเนี้ยบีบไปในตัว
ใช่บีบไปในตัวนะครับ
ครับ
เอ่อเลยอยากให้ดูหน้าหน้าถัดมาครับขอทีมงานดึงภาพหน้าสามกันขึ้นมานิดนึงนะครับที่ทางผมได้เตรียมข้อมูลมานะครับเนี่ยนะครับจะให้ดูนะครับว่าตลาดเนี่ยเขาเก่งเหมือนกันนะครับว่าคุณทรัมป์เองเนี่ยนะครับก็รู้ว่าการตั้งกำแพงภาษีที่สูงกับทุกประเทศเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลดีต่อสหรัฐในระยะยาว
ครับ ครับ อืม ครับ อา
นะครับแต่เขาต้องการที่จะลดการขาดดุลนะครับ
ครับ
ความไม่สมดุล imbalance เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับที่มันเกิดขึ้นในต่อเนื่องยาวนานด้วยเขาเป็นประเทศที่บริโภคหลักของโลกมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับแล้วก็หลายๆประเทศเองก็อาจจะแฟร์ไม่แฟร์ชาร์จในเรื่องตัวภาษีกับเขาเนี่ยนะครับเจรจาให้มากที่สุดเนี่ยนะครับ
ครับ
เรามาดูตั้งแต่คุณทรัมป์ประกาศภาษีมาแต่ละรอบเนี่ยนะครับประกาศมาหนึ่งกุมภาพันธ์นะภาษี ตัวเม็กซิโกแคนาดา
ครับ
ผ่านไปสองวันให้หลัง waive ให้
อืม
สังเกตไหมครับ waive ให้นะ
ครับ
สี่เมษายนนะครับประกาศในเรื่องตัวกำแพงภาษีนะครับ แคนาดาเม็กซิโกเพิ่มเติมอีกนะครับ
ครับ
แล้วก็หนึ่งวันหลังจากนั้นก็ waive ให้
อา
เนี่ยเป็นภาพแบบนี้ไปตลอดเลยนะครับคือ
ครับ อา
สามถึงเจ็ด วัน
ครับ
ยกเว้นนะครับอะไรที่เกี่ยวกับจีน
ครับ
จะใช้เวลานานประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับในในภาพหน้าถัดไปก็จะเป็นภาพคล้ายๆกันครับว่า
อืม อ๋อ ครับ
ตั้งแต่กุมภาพันธ์ต้นมาเนี่ยจนถึงเดือนพฤษภานะครับมิถุนาเนี่ยนะครับ แล้วก็กรกฎาเห็นไหมครับว่า พอเขาเข้มแล้วเลยเขาจะคลาย
ครับ อา
นะครับจุดนี้เลยเป็นจุดที่ผมบอกว่า ไอ้กลุ่มประเทศล็อตแรกที่ได้จดหมายมาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะห้าชาติ
อืม
นะครับเกาหลี
ครับ
ไต้หวันเออขออภัยครับเกาหลีญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ไทยนะครับฟิลิปปินส์อินโดเนี่ยผมว่าพอผ่านไปสักสามวัน จะเริ่มเห็น
อืม
ในห้าชาตินี้เริ่มทยอยได้ดิว
อืม
จะเริ่มทยอยได้ดิวนะครับแล้วพอเราเห็นดิวขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มบอกแล้วว่า
ครับ
กำแพงภาษีระดับไหน มันเป็นระดับที่ เราต้องพยายามทำให้ลงต่ำไปกว่านั้น
ครับ
นะครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับทุกคนจะต้องคิดภาพหนึ่งว่าแย่ที่สุดที่เจอกันน่าจะเป็นจีน นะครับคือ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น มันไม่ควรจะมีชาติไหนที่มีภาษีสูงกว่าจีนนะครับเออควรจะต้องต่ำกว่านั้นนะครับในชาติหลักๆนะครับ
ที่จะเกินตรงนั้นแล้วครับ อา
อันที่สองก็คือเวียดนามจะเป็นตัวอ้างอิงของ
ครับ
อาเซียนทั้งหมดนะครับที่
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแต่เราจะบอกได้ยากตอนนี้ว่าเออ เราจะได้ต่ำกว่า ยี่สิบไหมซึ่งตอนนี้ถ้าดูตามแนวทางเนื่องจากยังไม่เห็น reference ประเทศอื่นเลย
ครับ
อาจจะตอบได้ยากแต่กรณี best case เนี่ยซึ่งมันเป็นไปได้น้อยคือ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้กับบางประเทศนะซึ่งเราเห็นญี่ปุ่นเห็นเกาหลีได้ สิบเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยถ้าเริ่มปิดดีลแบบนั้นเนี่ย
ครับ อืม
เราอาจจะเริ่มมีความหวังมากขึ้นว่าเฮ้ยมันก็มีความเป็นไปได้ที่เราจะลงมาเท่าหรือน้อยกว่าแต่ณเอาณตอนนี้เนื่องจากเรายังไม่เห็น
อืม ครับ อา
reference ประเทศอื่นที่เขาคุยได้จริงๆเนี่ย
ครับ
มันได้ดีลระดับไหนเพราะฉะนั้นเราจะบอกได้ยากว่า
อืม
ทางสหรัฐเองต้องการวางภาษี ในประเทศคู่ค้าหลักๆพวกนี้อยู่ที่เลเวลไหนอาจจะเลยตอบยากผมเลยคิดว่าจริงๆเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก็ใช้แค่เวียดนามเป็น benchmark นะครับว่าเอออาจจะเป็น
ครับ
risk นะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเองเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราไม่น่าใช่
ครับ
นะครับแต่ว่า
เชื่อว่าแบบนั้น เชื่อว่าเดี๋ยวพอจริง
เออ
ๆแล้วเนี่ย
ครับ
จะเก็บจริง ๆ แล้วเนี่ย ไม่น่า ไม่น่าถึง สามสิบหก แน่นอน
ใช่แต่ว่าจะต่ำมาเลเวลไหนเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่เราต้องเอ่อคุยกันเพราะฉะนั้นเรามาคุยกันตรงนี้ครับว่า
ครับ ครับ ครับ
สินค้าอุตสาหกรรมไทย
อา
อันไหนที่เหนื่อยบ้างนะครับ
อาที่มีการส่งออกไปสหรัฐแล้วโดนภาษีส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ใช่ ครับ
ก็คือกลุ่มที่ส่งออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่อย่างชาวบ้านเราล่ะครับ พี่เอดดี้ครับ ชาวบ้านที่เรา
จะกระทบโดยอ้อม
ใช้ชีวิตปกติเนี่ยโดนกระทบยังไงบ้าง
เราจะกระทบโดยอ้อมนะครับกระทบโดยอ้อมเช่นนะครับอุตสาหกรรมพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์พวกนี้นะครับที่ส่งออกไปเยอะๆสัดส่วนพวกนี้เกือบ
อา ครับ ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ part ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
นะครับในในที่เราเป็น trade partner กับสหรัฐเองเนี่ยนะครับ
อืม
ประมาณสักเกือบเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้าของเขาเนี่ยนะครับ
ครับ
ในส่วนนั้นเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต้องบอกว่าก็ค่อนข้างเยอะนะ
อืม ครับ
นะครับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เองเนี่ยถ้าเกิด เอ่อมันส่งไปไม่ได้นะครับหรือว่า
อืม
demand มันน้อยลงเพราะมีกำแพงภาษีที่สูง
ครับ
เขาไปโยกนำเข้าที่อื่นเนี่ย
อา
เพราะฉะนั้นในแง่ supply chain ของ industry เรามันจะแย่ลง นั่นหมายว่าคนที่ทำในงานในอุตสาหกรรมตรงนี้เขาก็จะเหนื่อยขึ้น
อืม ครับ อาจจะต้องถูกเลิกจ้างไหม หรือว่าเขามีการย้ายฐานการผลิตอะไรอย่างงี้เหรอครับ?
อาจจะ มีรายได้ที่น้อยลงแล้วพูดประมาณนี้กัน
อา
<laughs> นะครับ
ครับ
นะครับเพราะนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะครับ
ครับ
แล้วก็อุตสาหกรรมยางผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยางถุงมือยางต่างๆเราส่งไปสหรัฐเยอะมาก
อืม ครับ
ถ้าเจอภาษีระดับนี้ order shift ไปที่อื่นทันทีนะนะครับถ้าเกิดเราแข่งขันไม่ได้
อืม ครับ
อุตสาหกรรมยางก็จะเหนื่อยขึ้นนะครับอ่าเนี่ยครับก็พยายามให้ดูสัดส่วนนะครับว่ามากสุดก็พวกชิ้นส่วนนั่นแหละนะครับ
อืม ครับ
พวกยางนะครับพวกอัญมณีพวกนี้ก็ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ลงมาจนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
แล้วก็พวกเครื่องจักรกลพวก automotive หม้อแปลงไฟฟ้าพวกนี้ก็ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ average นะครับรวมถึงตัวยานยนต์ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นโครงสร้างโดยรวมว่าใครที่อยู่ในอุตสาหกรรมตรงนี้นะครับต้องลุ้นกันเลย
อืม ครับ ต้องลุ้นหนักต้องลุ้นหนักครับว่าท้ายที่สุดแล้วจะ
<laughs> ต้องลุ้นกันนะครับว่าเออเฮ้ย
ตัวเลขออกมาเท่าไร
ใช่ครับตัวเลขจะออกมาเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าเรามาเปรียบเทียบกันนะครับเพื่อที่เราจะวิเคราะห์ต่อว่าจริงๆเราควรจะได้ตรงไหน
ครับ ครับ ครับ
นะครับในสไลด์หน้าถัดมานะครับอันนี้เทียบให้ดูครับว่า
ครับ
เวียดนามจีนนะครับแล้วก็ไทยเนี่ย
อา ตอนนี้หลัก ๆ เหมือนเราจะต้องไปเทียบกับเวียดนามเลยไหมครับ?
ใช่เวียดนามครับแต่ผมก็ให้ดูจีนด้วยคือเราเนี่ยนะครับส่งออกไป
อืม ครับ
เวียดนามเขาไม่ได้ส่งเวียดนามเราเนี่ยส่งออกไปสหรัฐนะครับประมาณสัก
ครับ
สี่จุดเจ็ด หมื่นล้านเหรียญนะครับในปี
ครับ
สองพันยี่สิบสาม ถ้าปี สองพันยี่สิบสี่เนี่ยลดลงมาหน่อย
ครับ
ประมาณสัก สี่จุดหก สี่จุดห้า ประมาณนี้นะครับ
ครับ
แต่เวียดนามเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ นะตัวเลขจากปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยประมาณสัก หนึ่งแสน
อืม
ล้านเหรียญจัมไป
ครับ
หนึ่งจุดสอง ล้านเหรียญ
อืม
คือเวียดนามเนี่ยส่งออกไปสหรัฐมากกว่าเราถึงสามเท่าอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่บอกว่าเขาส่งไป
ครับ
มากกว่าเราสามเท่าขณะที่ไอการสวมสิทธิ์ที่เราบอกกันว่าเผลอๆเกินครึ่ง
ครับ
อาจจะ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
มันเลยเป็นจุดที่ผมคิดว่าถ้าตามหลักการเนี่ยเราควรจะดึงกำแพงภาษีลงมาได้เท่าเวียดนามเป็นอย่างน้อย
อืม
ถ้าเอาตามตามหลักการตรงนี้นะครับแล้วเราก็ควรจะไม่ขนาดจีนเพราะจีนประเทศเพ่งเล็งใช่ไหมครับตัวเลขส่งออกไปสหรัฐเนี่ย
ครับ ครับ
ห้าจุดห้า แสนล้านเหรียญนะครับต้องบอกเยอะมากนะครับมันเลยเป็นที่มาครับว่า
ครับ
ถ้าเรามาดูฉากทัศน์
ครับ
ในเชิงตัว scenario นะครับ
อา ดีครับ
นะครับใน
ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปตามที่มีการคาดการณ์กันไว้
ครับ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่า
ครับ
สิบห้าถึงยี่สิบ หรือ ยี่สิบไป
ครับ
เราจะวางฉากทัศน์ยังไง
ครับ
แล้วก็การลงทุน
ครับ
ของนักลงทุนครับจะต้องมีการวางกลยุทธ์ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับก็จริงๆฉากทัศน์ที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
เอ่อเนื่องจากว่ายังไม่เห็นประเทศอื่นที่ไม่ได้ดีลนะมันมีแค่สามชาติตัวนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าเราดูจากที่เราเห็นแค่คนได้ดีลสามชาติ
ครับ
โอกาสในฉากทัศน์ที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยมันยากขึ้นเรื่อยๆใช่ยากขึ้นครับที่ภาษีจะอยู่
ครับ ยากนะ ฉากนี้ยากนะครับ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยดีกว่าเวียดนามมากๆนะครับหรือว่า
ครับ
สิบห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างดีกว่าเวียดนามเนี่ยค่อนข้างยากแต่ถ้าออกมาแบบนี้นะครับกลุ่มนิคมกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นกลุ่มที่จะเสียประโยชน์ถ้าภาษีแพงกว่าเวียดนาม
ครับ อ๋อ ครับ
จะฟื้นตัวแรงเร่งตัวนะครับกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับกลุ่ม
อา
ไอ ซี ที กลุ่มการนำเข้านะสินค้าพวก ไอ ที พวกนี้ได้ประโยชน์เชิงบวก
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ ตลาดหุ้นน่าจะดีนะครับอ่ะ
ครับ
มาฉากทัศน์ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดตอนนี้
คือฉากที่ สาม
ฉากที่สามนะครับ
กับฉากที่ สี่ ครับประมาณเท่าไรครับพี่เอ็ดดี้
ครับ ฉากที่สามก็คือเท่าเท่าเวียดนาม
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ออกมาเนี่ย หุ้นตอนนี้โดนกดดันอยู่เพราะว่าหุ้นเนี่ยกำลังคิดว่าเราจะเจอสามสิบหก
อืม ครับ
หรือยี่สิบห้า
ครับ
หุ้นมันเริ่มซิกแซกลงนะครับหรือผันผวนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าออกมาตรงนี้จะกลายเป็นบวกแล้วเพราะตอนนี้ตลาดกำลัง
อ๋อ ครับ
price in ว่าเราจะเจอสามสิบหก
ครับ
หรือมากกว่ายี่สิบห้า
ครับ เหมือนรออยู่ใช่ไหมครับ รอเลือกทางอยู่ว่าจะไปทางไหนดี
ใช่รออยู่นะครับรออยู่
แต่วันที่ ที่ประกาศตัวเลขมา
ครับ
สามสิบหก ก็ไม่ได้ลงเยอะ
ใช่ครับ
วันนั้นก็ลงประมาณสัก หกจุดเจ็ด จุดเท่านั้นเอง
ใช่
ครับ
สาเหตุที่ไม่ลงเยอะเพราะว่าตลาดเนี่ยมันได้ price in สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปตั้งแต่วันที่สอง
อาสะท้อนไปเรียบร้อยแล้วตรงจุดนั้น
ถึงวันที่เก้าไปแล้วใช่แล้วก็ มันมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันไม่ใช่ตัวเลขสามสิบหกหรอก
ครับ
แต่มันก็ยังไม่กล้า take action ว่าจะดีมาก
อืม
มันเลยเป็นภาพที่ตลาดจะมองเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันอยู่ตอนนี้
ครับ ก็ Sideway รอรอเลือกทางครับ
ใช่ sideway รอนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากลุ่มที่ได้เท่าเวียดนามก็จะเป็นพวก defensive ในประเทศนะครับค้าปลีกโรงพยาบาลอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่มีความแข็งแรงพวกนี้จะโอเคนะครับแล้วก็กลุ่มโรงไฟฟ้านะครับกลุ่ม
ครับ อืม
อิงดอกเบี้ยลงนะครับจะได้ประโยชน์เชิงบวกนะครับแต่ถ้าเราได้เกิน
อืม ครับ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานะครับจนถึงมากกว่า
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อันนี้แย่กว่าเวียดนามแล้วนะครับ
อันนี้คือแย่เวียดนามแล้วเนี่ยนะครับนิคมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์จะโดนกระแทกแรงมากครับแต่กลุ่มที่จะฟื้นตัวเร็วนะ
ครับ อืม ครับ
มันจะโดนกระแทกกันหมดก่อนนะครับแต่จะฟื้นตัวเร็วจะเป็นพวก ดอกเบี้ยจะลงเร็วมากปริ้นเพราะอะไรครับเราต้องใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายมากขึ้นเพื่อจะมาชดเชยผลกระทบ
ครับ อ๋อ
trade volume ที่อาจจะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาว่าหุ้นที่ได้ประโยชน์จากวงจรดอกเบี้ยลงโรงไฟฟ้า
ครับ อืม
ไอ ซี ที นะครับ
ครับ
ตัว consumer finance นะครับกลุ่มพวก ที่มีหนี้เยอะๆนะอย่างพวก Mint True นะครับ
ครับ
ซี พี แอล ซี พี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็พวกกลุ่มอิงเศรษฐกิจภายในพวกนี้จะฟื้นตัวได้เร็วนะครับแต่ว่าชิ้นส่วนนะครับส่งออกยาง
ครับ
<laughs> นะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็นนิคมอาจจะมีแรงกระแทกอีกระลอกหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นฉากทัศน์โดยรวมครับที่อยากให้นักลงทุนเองเนี่ยนำไปประยุกต์ใช้ได้การลงทุนครับผม
ครับ อา ครับ ครับอีกอันหนึ่งถ้าหนักจริง ๆ
ครับ
ถ้าหนักจริง ๆ เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
หรือว่า โอ้โฮ กดลงมาแล้ว
ครับ
ไม่ได้ดีกว่าเดิมมาก อาจจะลงแค่ประมาณ
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ถ้าเป็นหนักจริง
ก็เซ็ต
ๆ ขนาดนั้น
เซ็ตก็อาจจะกระแทกไปใกล้ๆ
ครับ
หนึ่งพันห้าสิบ จุดบวกลบอีกรอบหนึ่งแต่มันจะไม่เหลือตรงนั้นนะครับเพราะว่าตรงนั้นมันคือ
อืม ครับ
price in ตรงนี้ไปแล้ว
ครับ
อย่างที่เราเคยบอกไปว่าตลาดเองเนี่ยไม่ได้รอให้เกิด แล้วถึงจะลง
ครับ
ตลาดมีการป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้านะครับเพราะฉะนั้นที่หนึ่งพันห้าสิบ
อา
จุดเนี่ยตลาดมองภาษีที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็มอง จี ดี พี ประมาณสัก หนึ่งจุดสาม บวกลบเพราะฉะนั้นถ้าถ้าภาษีน้อยกว่านั้นตลาดก็ไม่ควรจะลงไปตรงนั้นนั่นเอง
อา ครับ หาแต่ว่าอย่าลืมว่าจะมีอีกประการหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
เงื่อนไขของทรัมป์ที่บอกว่าถ้าอยู่ในกลุ่ม บริก
ครับ
จะโดนเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ ตรงนี้ไทยเราอยู่ในกลุ่ม
ครับ
บริกด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่าเริ่มเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือน เอ่อ ต้นปี หกแปดประมาณมกราคมปี
ครับ
หกแปด ที่ผ่านมา
ที่ผมมองว่าเขาไม่ได้มองเราอยู่ในกลุ่มบริกนะบริกน่าจะเป็นสมาชิกหลัก
ครับ อืม ครับ
นะครับของเราเนี่ยเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พันธมิตรนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเอาตรงนี้ด้วยเนี่ยโหมันมีเยอะมากนะครับแต่ว่าผมว่าความเพ่งเล็งจริงคือกลุ่มบริก
ครับ อ๋อครับ อืม
ที่เป็นสมาชิกจริงๆ
ครับ
นะครับซึ่งเรายังไม่ได้อยู่ตรงนี้ ผมว่ากลุ่มพวกนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าภาษีที่ให้มาเท่าไหร่คุณอาจจะโดนชาร์จ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของบ้านเราตรงนี้ผมว่าไม่น่าจะเข้ามาแต่ว่าด้วยความที่ตลาดมันมีความ panic มีความกังวลหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นพอมันมีประเด็นที่มันอาจจะ
ครับ
มีความเสี่ยงที่อาจจะเป็นไปได้นะครับเขาก็จะนำมา
อืม ครับ
ใส่ไว้ในสมมติฐานในด้านการลงทุนที่เป็นการป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้านะครับว่าเราอาจจะโดน
ครับ
top up สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะแต่ของจริงผมว่าเรื่องนี้เราจะไม่โดนนะครับเพราะว่าเราเป็นแค่
อืม
partner ไม่ได้เป็นสมาชิกหลักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตั้งจริงๆต้องตั้งที่สมาชิกหลักก่อน
ครับ อืม
แล้วสหรัฐเองก็รู้เหมือนกันนะว่าท้ายสุดเองเนี่ยการทำแบบนี้เนี่ยเศรษฐกิจเขาจะโตช้าลงก็เป็นที่มาว่าเขาพยายามเร่งในเรื่องตัวนโยบายการคลังเขาเต็มที่นะครับ
อืม ครับ
One Big Beautiful Bill ก็ออกมานะครับแล้วก็ก็พยายามที่จะ pressure ในส่วนตัวนโยบายการเงินของเขาให้ผ่อนคลายมากขึ้น
ครับ
นะครับเพื่อที่จะชดเชยผลกระทบนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นตอนนี้นั่นเองครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับพี่เอ็ดดี้ครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับ นี่คือทั้งหมดนะครับกับเรื่องราวของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนครับในรายการท่องโลกลงทุนนะครับ ทุกวันเสาร์ สิบนาฬิกาทางช่อง สิบ โทรทัศน์รัฐสภาติดตามกันได้ครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ผมนันทคมประสาทพรครับ พร้อมกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่หัวหน้าสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนเราสองคนลาไปก่อนนะครับ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูโทรทัศน์รัฐสภากดช่อง สิบ ออนไลน์ใกล้ชิด โหลด ที พี Channel